ขึ้นมาสองเปอร์เซ็นต์เอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ กดเลยครับกดเลย
มาเล่นโดนโดด
กดเลยครับ
มามาเล่นมาเล่นโดนมีดเนี่ย
อ่า ปั๊มไหมปั๊มไหม กดกด
อาจยังอาจยัง
อ่ะแล้ว
อ๋อ
ครับครับ
มาโดนมีดดีกว่ามาไม่ต้องปั๊มเปียปั๊ม
อ่าดวลมีดดวลมีด ถ้ามีเสียงรบกวนขอไปด้วยนะครับ กราบรถกูกราบรถกู มึงกราบเกมกูไอสัตว์มึงกราบปืนกูเลยกราบมีดกูกราบมีดกูมึงกราบมีดกู อยู่ไหนนะอยู่ไหน
เออ อยู่กลางเนี่ย
กลางกลางเล่นกลาง
ไอ้ไอ้สัตว์กราบรถกู มาดีมาดี
กราบมีดกู
ตามรถกู
กูกราบเท้ามึงแล้วเนี่ยเห็นไหม
กูยังฟังกับเพื่อนนะ เอาระเบิดกว่า
อ้าวอ้าวจะเล่นแล้วเลย
เออฟัน แรงหาย เมื่อกี้ฟันหรือแทงวะฟันแรงที่ไหน
แทงแทง ฟันแรงไหม
แทงเหลือสามสองเมื่อกี้
อ้าว
สองหนึ่ง
ฟันสองครั้งตายเลย ขอทีมตำรวจนะข้างหน้า ลองพูดอีสานดิ
ฮัลโหล
ลองพูดอีสานดิ
อันนี้เหลือห้าห้า
เยอะยี่แปด
จบครับผม
ได้เยอะไหม เล่นแบบนี้ได้เยอะนะ
ขึ้นมาสองเอง
อืม เจอเจอ
เล่น
กด
เล่นเดธแมทนะเล่นเดธแมท เดธแมทมันก็เยอะ
กดกด <laughs> กราบรถกู กราบรถกูซะ อ่า มีอะไรจะบอกลืมเปลี่ยนทีม ตาหน้าตาหน้า
มามากลางมา
เสียงกระตุกอยู่ไหมเนี่ย
ฮะ
เสียงหายกระตุกยัง
ไม่ไม่ตอนนี้ อยากเออหายแล้ว อุ้ยระเบิด
กราบรถกูซะ กราบรถกูรถกูจอดอยู่นั่นนะ
เอากราบกราบกราบ
เออดี
กูกราบแล้ว
มานี่มานี่มานี่
มาแล้ว เอาว่าแล้วว่าแล้ว
ขับรถชนกูทำไมฮะ ไม่นี่ไม่ดูทางรู้
ว่าชนเลย
กลับรถกู
ไหนมึงเห็นว่ากูชนมึง
กลับรถกู
ไม่กลับไม่กลับไม่ไม่กลับไม่ กูไม่กลับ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 
ทำไมฟันไม่โดนวะ
ถามไง
อ่ารู้แล้วทำไมฟันไม่โดน
กูสู้บ้างอะไรเดี๋ยว
เล่นกาก
ทำไม เออ ปรับเอฟเฟกต์แม่งโอ้โหโอ้โหโอ้โห ยิงมาเลย เอื้อ เอื้อลืมเปลี่ยนตัว
กลับรถกู
เออนั่นจะจอด
ทำไมตายเร็วจังวะ
ต่างไหม
กากเองเนี่ย นี่กี่ คุย
เออโอ้โหห่วยเลย
ลองพูดอีสานดิ
กูไม่ใช่คนเล่นมึงเด้อ
ลองพูดอีสาน
พูดทำไม
พูดดีพูดพูดพูด พูดให้ฟังหน่อย คนอีสาน อยู่ไหนวะ อ่าเป็นไรอะเป็นไร เน็ตหลุด หรือว่าอะไร ฮะ เน็ตหลุดเหรอ ฮะ ทำไหนฮะได้ยินไหม อ่าสงสัยเพื่อนผมจะเน็ตหลุดนะครับ อยู่ไหนวะ สงสัยเพื่อนผมจะเน็ตกากเน็ตหลุดนะครับ เห็นเขาบ่นว่ามันแหลกอยู่ครับ อ่า อ่า part นี้ก็เป็น part ที่สามนะครับวันนี้ก็จะมาสอนปรับภาพยังไงให้ให้มันไม่แหลกครับ สำหรับสเปคต่ำ อ่าวันนี้ปิดให้หมดครับ อันนี้ก็ปรับเป็นสองร้อย สีก็เป็นสิบหกบิต ความละเอียดก็เป็นสี่ร้อยแปดสิบคูณสองเจ็ดสอง อันนี้ก็เอาเหลือแค่นี้ อันแสดงผลก็ปิดให้หมดต่ำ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  อืมแค่นี้ครับลื่นแล้ว ขอบคุณครับ